พี่น้องเอ๋ยตกวังซาตาสวยมิถิลาคงสวยไผได้เนาะที่มาซอย หมูอมาตย์ท่าไส้ยักกินเกี้ยงแมนทุกคน วัดตะวันเวียนเกี่ยวสิเที่ยวทางคิดหอดเบิงคิดตั้งคิดถึงแต่แก้วหน้ามาลูกไพลาอีพอเมืองอยู่จังใดเนาะแก้วเอ๋ยซอยพอได้แก้ว แก้วนามาบัวได้บึงนำเสนอ
โอ้ยได้ใจฟังคำเมา คำเมาดังมาบีบีคือจังไก่เจี๊ยจีหัวเราชาใจน้องและอายและอายตั้งอยู่ข้างทางห้อมผ้ากันทางซอยกันกับน้องมีเครือของน้ำพ้องกะสิพาจะเดใจเอ่ยขนาดตาหักพ้อง หักน้องความเมามันลายปากผู้ชายเชื่อไม่ได้จริงๆปากผู้ชายเชื่อไม่ได้จริงๆฉันเป็นผู้หญิงควรต้องระวังตัวอ่อนจะมีลูกมีผัวอ่อนจะมีลูกมีผัวจะได้หลงตัวให้กับคำพ่อแม่เท่าแก่จึงจะดี คุณสติแท้ทั้งใดเขาตาคุณสติแท้ทั้งตีเขาซาจีริยาเรียบร้อยนั่งลาสงามหัวยำยำจะได้บ้าทั้งไก่หัวยำยำจะได้บ้าทั้งไก่ตกลงเป็นแฟนใจจังก็เมื่อพยายามบานจังก็เมื่อพยายามบาน ลาจังมาเด็กเด็กคอน ฝูงดาวซ้อนซ้อน เสียงนกเจ้านกกว่าขันอยู่จอน จอนศิลาอ่อนเหม็นสังป่า เขียดจะนาหุ่งโม หัวพุ่งโลทั้งกบเอบปลาเก่งดุกคอกัง ที่หันหน้าเข้าอวยให้วัง และเสียงฟ้าห้องปังปังเสียงฟ้าห้องปังปังเสียงตั้งนอกลาเตียง นกจีเปียงแกนเวนสิออกมานอถึงแล้ว และเสียงแมงแซวแซวห้องน้ำหัวดอนย้อน เจียละนายนกน้อยมันมาอ่อนแม่นอินอ่อย และลงไว้ไว้ย่ำเต่าขาดอมันใกล้สิทอกมาจอกหอนจังโต ยี่ปูเริ่มสิขวดหัว ฤดูฝนสิไกลแล้วฤดูหนาวที่เจ้า ตอง ละหนาวเรานอกันหานี่ หาแพ้ต้ม บ่อุ่นกายหันไม้ ไม้ เอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ ยลันนา ต่อ
ไม่หยังแก้ว
มาหอดนี่นะเมื่อยเมื่อยว่ะ
เมื่อยจังใด
เมื่อยตัว จะว่าข่อยเป็นจังไหนดอกโต
เป็นจังใด
เดี๋ยวนี้จะว่าข่อยเป็นจังไหนข่อยละคิดอยากกินนั่นอยากกินนี่อยากกินรถแท็กซี่อยากกินอ้อมรถเบนซ์
ปาด บ่เป็นมึงมีลูกติแก้ว
เอามีลูกจังใด
มึงก็อยากขึ้นแม่ม่านแท้
แม่ม่านก็อยากกินนั่นกินนี่สบ
แม่นแม่ม่านมันอยากกินนั่นอยากกินอยากกินแนวแปลกๆซะเด้
โอ้ยข่อยมากขึ้นยากแต่ตัว
เป็นอย่าง
ถ้าลูกออกมามันสิเป็นมันสิเป็นจังไหนตัว
บอกแล้วคันว่าลูกออกมากูขอตัวหนึ่งเด้อ
ว้ายตัวจังไหนมันว่าเป็นหมูเป็นหมา
เอาว่าเป็นมาเนาะ
<laughs> ตัว
ว่าจังไดแก้ว
คันหาลูกเกิดมาคือข่อยมันจะได้ผัวน้ำบ้านน้ำเมี่ยงเขาบัวคันหาผู้ชายมันจะได้เมียบัว
แม่ขันมันออกมาอีหลีมึงที่ตั้งเสือมันวางในแก้ว
หืม
มึงกะซื้อแก้ว
อืม
มึงกะสิตั้งลูกมึงซะ อีกระโปไปสิเต
ว้าย <laughs> กระโปงจะได้กระโปงไปทะเดด
ไว้ทะเดียด
อืม
สิซื้อว่าจังไดขัน
เอาสิ เอาเอาอีกิมจิ
อีกิบจิโอเป็ดตะ
<laughs> ลูกอีแก้วชื่อว่าอีกิมจิ
โอ้กูมาขี้เดียดลูกมึงเถอะ แก้ว
<laughs> หืม
มึงได้ยินข่าวอย่างบ่
ได้ยินข่าวหยัง
ตอนนี้พอพญามงคล ถูกยักจับไป
เอ้ยเดี๋ยวนี้น่ะได้ยินอยู่มีทหารมาเว้าเขามาฟังให้ฉันเลยว่าเดี๋ยวนี้พญามงคลนี่ถูกยักจับไป เดี๋ยวนี้เจ้าหูบอกว่ามาหอดใส่แล้ว
อ้าว ฮอดหน้าว่างแล้วตอนนี้
หอดนาว่างแล้ว
มึงเสียจังไหนแก้วบัดนี้
เอาคนลัดมันอยู่นี่แล้วเขาว่า
ว้า
อ่ะ
มา
ปล่อยตัวเราเดี๋ยวนี้
แก้วย่านยัก
ปล่อยตัวเราเดี๋ยวนี้ ปล่อยเราเดี๋ยวนี้
โอ้ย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 
ปล่อยเราเดี๋ยวนี้นะ แก้ว แก้วลูกหลา
กูลูกหลาพะนะ
ผู้ชีดีค่ะ
เอาคือว่าจังสันลูกซอยพอได้ลูกหลายักษ์มันจับพอมาไหมลูก
มันย่ำ
อีแก้วตัวนั้นแม่
ย่ำสิตายเอิ้นหากูปัญหาย่ำด่ากูสันตาตีมังกองปันเงินเหรียญเฉลิง
เอ้า
ด่าอยู่ใส่แก้วพอมาได้ด่าจักเทียซอยพ่อก่อนแก้วมาซอยพ่อก่อนลูก
แก้ว
ว่ากูกะยันยัก
แก้ว เราเป็นผอมตะเหิง
เออแม่นว่ากูมีพรสี่เด้อ
แก้วคือว่าจังสันละลูก
ตายโลด
พญามงคล
เอา
นี่บอกลูกของพญามงคลนะ
นี่ล่ะลูกไผ่เฮาอ่ะ
โอ้
ลูกไพ่เป็นม้า
แล้วอีแก้วนี่มาที่มาซอยได้อะ
เคิงค้อนเคิงมา
นี่เจ้าก็จะจับกินมันต่อเหรออีแก้ว
ฮะ อีนั่นยักแม่ตีนั่น
ใช่แล้วสิ
มึงคือหัวไปแต่หูเชี่ยวแท้
ห่วย
เอา
เชี่ยวมาเชี่ยวกับเรื่องของกู
หัวยี่สีอิมเซียม หัวมึงเอาเมียไหมติมึงคือหัวยี่สีอิมเซียมแท้
อ่ะมึงนี่เป็นมีสียังสิบ้ามากับกู อีแก้วเฮ้ย น้ำหนาจังมึงนั่นเหรอสิมาซอยพ่อพญา
แม่นแล้ว
แม่ติโซ
ฮะ
พอเนี่ยลูก
มาจากดูถูกให้แท้
อีแก้วขันมึงบอสู่มึงกันลบไป
ถอยไปเลย
โอ้
คนอย่างอีแก้วบ่เคยย่านไผเว้ย
คนจังอีแก้วนี่บ่เคยย่านไผเว้ย
จัดการมันเลยลูก
หัวละ
พระองค์ มันโมเมนธุระโกงการ
น้ำหน้าจะอีแก้วสิมาซอยบ่ได้หรอก
มันโมเมนธุระโกงการของอีแก้วนามา
ถูกต้อง
เรื่องนี้มันบอกเกี่ยวกับพระองค์เลยนี่เมื่อว่าพระองค์บอกว่ามันบอกเคยได้เป็นลูก
ดูก่อนไอ้มนุษย์น้อยเออไอ้ยักษ์น้อยทั้งสามบุ้ย
เขาเป็นยักษ์
เขาเป็นยักษ์
ยักษ์ใหญ่ไว้ยักษ์ใหญ่
โอ้ยยักษ์ใหญ่เถอะ
ยักษ์ใหญ่ค่ะยักษ์ใหญ่
มึงขอทอสองนิ้วนี่มันมักยักษ์ใหญ่มาตาใส
ห่วย มึงเห็นแล้วกูย่ำไหน
ดูก้อนยักษ์ไรทั้งสามโตอันข้าพเจ้านี่คือแก้วหน้ามอ
จัดการมันเลยลูก
แก้วหน้ามา
แก้วหน้าหมา
เอ้ยหมาเมียมันจังได เตะขี่มันใส่กูโลดกันมึงมากูเป็นหมา
มึงอะไร
เดี๋ยวนี้น่ะ พวกเจ้ารีบปล่อยพระยามงคลไปซะดี
แม่แล้วลูกหลา
ฮะ
ๆมิฉะนั้นจะโดนอีโต้นี่
สิให้พวกข้านี่ไป
ไปเล่าเดี๋ยวนี้
ฟันหัวจะมาบอกไปเด้อนี่
โอ้ ภาษามีอีตอนนี่มากูว่าอยากจะคำมีแต่กูจะจับหักทิ้ง
มี วะ
จับมาจิ้มแขวมึงเข้าใจว่าอีแก้ว
โอ้ ยแขวแม่มันจังได้สีใหญ่เท่
เสด็จพี่
ฮะ
อีแก้วหนามามันเป็นไม้กิมเขียวแบบนี้เขาจับกลิ่นน้ำเลยบ่เสด็จพี่
กินมันเลย
โอ๊ย
กะลองดูกะลองดู
กินไปเบิดเลยโอ๊ย เป็นแต่แง่พดเรียกว่า
บ่ได้เนี่ยเสด็จพี่ลืมไปว่าอีแก้วหนามานี่ทั้งหยาบทั้ง
กินมาลงกินลงแต่ว่าบักฟากกันเป็นแต่กินอยู่น่ะ
ติดคอตายแท้แน่นอน แต่พญามงคลนี่เลย
ดูถูก
กินเรามีประโยชน์
ดูถูกซะเหลือเกิน ถ้าจะตั้งมาล้องกันเบิ่งจักตั้งว่าไผที่เป็นไผกูนี่อีแก้วนามาสยัง
ไป ฮะ
วิไอ้โต้กูนี่ฟันใส่ฟาขาดกระเด็นออกสองท่อน
จัดการมันเลย
มีอีต้อ
ฟาดใส่
แก้ว
เนี่ย
หัวมูสูนี่ตายเกลี้ยงบ่เหลือ
จัดการมันเลยลูก
ลองดูลองดู มาแล้วสุปเปอร์ยักษ์เมมาลดต้องคล้องกับเสหน้าโต
มา
เสด็จพี่
ไป
จัดการมาเลยเสด็จพี่
อีอัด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 
กับอีนั่นน่ะ
จัดการมัน
อัดมา
ถ้ามามีอีต้อนั่น
เลยโต้
เตวตะ
นะ
มา
แล้วตะแล้ว
ลองเบิ่งซะแล้ว
จัดการมันเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเสด็จพี่
จ้า
เสด็จพี่สู่มาเสด็จพี่
โอ้ย เสด็จพี่ตัวมันโอ้ย
ฮ่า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 
เป็นจังไหนแล้ววะ
เสร็จไปแล้วหนึ่งลายฮ่าฮ่าฮ่า
เจ้าอันดับต่อไปต้องเอาชนะมันให้ได้
แก้วเจ้าเก่งมากเลยแก้ว
ได้เลยเสด็จพี่
ซอยพอให้ได้นะแก้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่ากา
เฮ้ยเฮ้ย ฮ่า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 อีแก้ว
โอ้ยเก่งมาก
มึงจัดการมาเลย
อีแก้วหนามามึงฟังไว้ให้ดีมึงจำได้ว่าตอนนั้นมึงบอกว่ามึงบ่หูจักกันกับพญามงคลแล้วพญามงคลกับบ่รับมึงเป็นลูกสะใภ้
โมแมนนะลูก
มึงจำคำนั้นได้บ่
โมแมนนะลูก
อาตาจี้โอ้ยมันบ่คือตาหอย
โอ้ยอีมาซับปั๊บ
โอ้
กำคำไหลก็คน
ย บักยักปากประแดก เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวแม่จะฟันแล้วก็
ตัวตาย เจ้าเตรียมตัวตาย
องค์พญามงคล รอบนี้นี่
มึง
เจ้าถือว่าเจ้าพลาดมากเลยนะ
ฟันแล้ว
พลาด
มาเลย
ทิ้งเลย
อย่างเว้ย
มาเลยเขาก็บ่กลัวคือกันละเลี้ยงมันยักษ์นี่ภาษายักษ์กูเคยยักษ์มาแล้วกูมาใจพ่ออีกต่างหาก
อีแก้ว อีแก้ว
โอ้คนละยักษ์
มันคนละยักษ์อันนี้กูมีอิทธิฤทธิ์ฤทธิ์เดชเหลือหลาย
เออมึงมา เจอฤทธิ์เดชกูพ่อมาเลยมาเลย
มึงต้องเจอกับกู เสด็จพีกับน้องกูไปแล้วเหลือกูคนเดียว
พอมาพี่พอ
รอบนี้มึงบรอด
มา
มันตายแน่นอนจังไงมันก็ตายแน่นอนเลย
มาเดี๋ยว
ฟันมันขาดเครื่องรถแก้ว
มีอิโตมันฟันดูแล้ว
มึงต้องฝน
เดี๋ยว
โอ้
ไม่อย่างแก้ว
โอ้จกได้แท้
ไม่อย่างแก้วไม่อย่างแก้ว
แก้ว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 
มึงเกี่ยวยังว่าถูกโอ้
กูหาปืนอยู่
โอ้โอ้
เอาปืนยังไงเมื่อปืนยิงอ่ะ
เอาฮะ
มึงสาบมันบ่มึงสาบมันบ่
ว้าย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จัดการมันเลยลูก
พอแล้วกูยอมแพ้กูยอมแพ้แล้วพี่แก้วกูยอม
จัดการมันเลยลูก
มึงจะไปทาย
แพ้แล้ว
จัดการเลยลูก
เย้ อีแก้วมึงเก่งมาก
เก่งยี่หลี
เด็ดขาดเลยพ่อเด็ดขาดเลยพ่อ
โอ้โหโห
เอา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 
ต่อจาก
โห
เอา
นี้ไปเนี่ยนะ
เอาเอา
โอ้
เจ้าที่คุ้มครองพ่อเองพ่อที่มักเรื่องใดเจ้าที่คุ้มครองพ่อเอง
เอา เอา โอ้โอ้
แก้วแก้ว
เลยพ่อ
โอ้
แก้วแก้วแก้ว
โอ้โอ้แก้ว
ฮะ
แก้ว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 
พ่อได้แก้วพ่อพ่อพ่อ
แก้วแก้ว
ไหว
ฟาดโต ตีตนเสมอทานตลอดนอเธอร์นี่ฮะ
โต๊ะแก้วลืมข่าว
ลืมข้าว
อืม
บ่เป็นหยังถือว่าเจ้าทำความดีครั้งนี้ลบล้างความผิดของเจ้าแก้วเอ้ย
เพคะ
เอาจังซี่ก็แล้วกัน เฮากับเวียงกับวังน้ำกันก็พอนี่ล่ะปะ
พวกก่อนคือเมื่อยแท้พ่อ
เอาเมื่อยจังไหนล่ะลูกเป็นแก้วเป็นม้ามันบ่เมื่อยได้ลูกล่ะ
ตัวเลี้ยงนี่ข่อยเป็นนางเอกข่อยเช่าเมียอยู่
<laughs>
พระจัน
กลับเวียงกับวังน้ำพอปะลูก
เชิญพ่อกลับเลยพ่อ
โอ้ยเป็นหยังนี่
ฮะ
โม
เป็นหยัง
มีอีโต
อีตีด
โอ้ย
โมอีเตียด
ถือดีๆลูกหลามันเฮงอันน้อยอยู่น่ะ
โอ้ยผู้กำกับก็หาปืนอย่างนี้อยู่
โอ้ย เศร้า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 ลูกเศร้า มันตายเบิดแล้วยักษ์นั่นป้าเขาเวียงเขาว่างลูกหลาไป เขาเวียงเขาว่างดีกว่าเนาะ
เอาเชิญเสด็จพ่อย่างก่อนฉัน
เอา โอ้ยจะไม่มีความสุขเนาะเจ้านะแก้ว
ลาเป็นจังใดน้อทานฟังนิทานน้อเรื่องใหม่ โอ้ยเด้หนอไผสิสดสวงใส โอ้ยไผสิได้แม่นสวงกรรม จานทรงศิลป์ผู้กำกับได้คิดคำกำกับนำดอกทางบทละพ่อให้เป็นชู้รถใส่กันให้มัน ย้อย ละค่อยตะฟังตอนไห้ไผสิตายนอจำหาจอง ละบัวริมเมืองขอเชิญญาติเจ้าพี่น้อง ฟังเถิงมอง ปองตาแดง ดังแห้งแห้งเออเออเออ โอ้ยน้องโอ้ยน้องโอ้ยลันนา
ขอฝากสำเนียงเสียงลำแด่แม่งามคำผู้คนตางอน บัวริมบึงนี่นามาขอพร บัวริมบึงนี่นามาขอพรฝากเสียงลำกรให้แฟนๆได้ฟัง โปรดจำให้ดีเถิดนา โปรดจำให้ดีเถิดนาตัวผมจะมารับใช้แฟนเพลงตัวผมไม่ใช่นักเลงผมเองไม่ใช่นักเลงเพราะยังไม่เก่งเรื่องการแสดงพอสอดแจงโอ้ยสอดแจงถ้ามีการแสดงหมอลำสิ่งรุ่นใหม่ พอสอดแจ้งถ้ามีการแสดงหมอลำเรื่องรุ่นใหม่ที่ใช้ฝากไว้ ฝากไว้หมอลำน้อยให้ซอยเชีย ซอยเอื้อเฟื้ออยู่ในวงการไว้เสพการเสพงาน ถ้ามีบุญเชิญไปจางเออ
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าอยากกินข้าวให้ปลูกใส่สะพานหิน อยากไม่สินให้ข้าพอตีแม่ อยากให้เพื่อนเมื่อแวให้ข้าหมู่เดียวกันความสัมพันธ์เอาถิ่มพงมันพี่น้องเก่าบาดว่าได้กินแล้วมีมาแก้วกะขีหนี ทัศมาลีไปทวงสัญญาหลังจากได้ตั้งครรภ์นอน แก้วนามา บัวริบึงนำเสนอขนาด
ทัศมาลีลูกสาวพอ เป็นจังไดลูกหล่ะตั้งแต่อภิเษกสมรสกับพญาปิ่นทองไปน่ะ มีความสุขอยู่บ่ลูกหลา
โอ้ยมีความสุขที่สุดเลยค่ะเสด็จพ่อ เสด็จพี่พระปิ่นทองน่ะ ทำการบ้านบ่เว้นบ่ขาดจักมือเลยเพคะ
โถโถโถ ลูกสาวพอ สะพอพอเบิงแล้วนะหน้าตาเต่งตึงขนาดมีภาษาวามีแล้วนะก็ยังสวยสดงดงามคือเก่าอยู่ลูกหลา
เสด็จพ่อก็ชมลูกเกินไปเพคะ แต่ว่า
แต่ว่ายังล่ะลูกหล่ะ
พระปิ่นทองน่ะ ก็ได้กลับบ้านกลับเมืองไปเป็นเดือนแล้วได้เพคะเสด็จพ่อ
กลับบ้านกลับเมืองไปเป็นเดือนแล้ว
อีหยังที่มันอยู่ในท้องน่ะมันก็ค่อยๆเติบค่อยๆโตได้เพคะเสด็จพ่อ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แสดงว่า ลูกสาวของพ่อน่ะทรงพระคันบ่ลูกล่ะ
แม่นแล้วเพคะ
แม่นแล้วอุ้ยพ่อน่ะช่างดีใจเสียเหลือเกิน บ่มีปัญหาดอกลูกล่ะ พาปินทองน่ะกับเมืองกับวังกับบ่มีปัญหา ภาษาเมืองมิถิลานคร เดี๋ยวพ่อน่ะ เดี๋ยวเสด็จพ่อน่ะจะพาลูกสาวของพ่อน่ะ ตามไปฮอดเมืองเลยลูกล่ะ
โอ้ยจริงเลยจ้าพ่อจ้าพ่อจ้า
จริงสิลูกล่ะ อันใดที่มันเป็นความสุขของลูกสาวพ่อน่ะ พ่อคนนี้นะเฮ็ดได้สุยางตัว
ถ้าจังสัน เฮามาเดินทางกันมือนี้เลยเนาะเพคะเสด็จพ่อ
เดินทางมือนี้
เพคะ
ใจห้อนขนาดนั้นเลยเหรอลูก อ่ะอ่ะพอบ่คัดใจลูกสาวของพ่อในเมื่อลูกสาวของพ่ออยากเดินทางไปหาพระสวามีมือนี้ พอกะสิพาไปปะกะสันลูกหล่ะ
ขอพระทัยเพคะเสด็จพ่อ
เขาเดินทางกันเลย
เมวิภาเทียบลานั้นเป็นชื่อ ฉายาคือจันกระจ่างนะคุณคะ บ้านของฉันเมวิภากำเนิดมา ขอนแก่นนะคะแถวเปื่อยน้อยอยู่ไม่ไกล บ้านหัวผัวเป็นบ้านที่ฉันเกิดถิ่นกำเนิดเป็นบ้านเกิดของฉันตำบลไปน้อยอำเภอไปน้อยโปรดจำกัน จังหวัดนั้นขอนแก่นแดนคนดี อยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เมวิภาเทียบล่าเป็นหมอลำขึ้นใหม่ เด้อแฟนแฟนเด้อแฟนเด้อยี่สิบก็ปีอายุได้ เดี๋ยวนี้บ่ละอายขั้นหากอายพวกผู้บ่าวไพศลบ่ตีหมอลำคนจนบ่ว่าหยังเลยทางน้อง ใครสนสาวหมอลำคนนี้ เมวิภายินดีให้ความหวังแต่ต้องรอให้ชื่อเสียงหมอลำดังรอความหวังต่อไปคงไม่นาน ถ้าสงสารโปรดช่วยเชียร์หนูด้วยจะไปลำช่วยให้สนุกและสุขสันต์ส่วนราคามากน้อยไม่ว่ากัน เมวิภาน้องนั้นไม่เกี่ยงราคา เด้อคุณค่า คุณค่าเมวิภาจันกระจ้างขอเป็นลานของหมู่เจ้าสวยเชียร์ให้มันโด่งดัง ผิดพลาดพังอภัยแน่บัดยามลำฝากน้องเมฆคนงามขาม ให้โด่งดัง แน่เด้อทานเออ
พี่น้องเอ๋ยมันว่ายากยุ่งยังกล้วยหลายโตดึงจอง โตหนึ่งของงาข้องขั้นโตสองของงาขาม บัดโตสามของงาหมีขั้นโตสี่ของงาวา บัดโตห้าของงาบกขั้นโตหกของงาแต่ไผ่ได้น้อที่แก่ซอย มักคนหลายไปหน้าไผ่สิแก่ซอยเนาะปิ่นทองเอ๋ย โบราณเพิ่นว่าเมียสองสมองแต่ ข้าวปิ่นทองสิแก้ปัญหา ได้จังใด นิทานแก้วนามาบัวริบึงนำเสนอ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่